สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง นี่วันนี้ผมจะมาต้มยำปลากระป๋อง ให้พี่น้องได้ชิมได้ชมนะครับนะส่วนผสมของ ต้มยำมีดังนี้ครับ มีหอมแดงครับ ข่าครับแล้วก็ตะไคร้ครับแล้วก็ใบกรูดครับ แล้วก็หยีปลีสดครับผ้าสีหรือว่าตู้ไข่แตกครับ แล้วถึงก็ มี น้ำลูกนาวครับ น้ำลูกนาว เปรี้ยวเลยพี่น้อง เปรี้ยวจี๊ดเลยจากสวนครับ งั้นตั้งน้ำให้เดือดครับตั้งน้ำเดือด แล้วแป๊บนึงครับ นี่ครับ พอน้ำเดือดครับเราใส่เครื่องปรุงครับแนวไม่ใช่ครับเราใส่เครื่องครับใส่ไข่ครับ ใส่หอมแดงครับ ใส่ข่าครับ ไอ้ใบกรูดกับหยิบรี เดี๋ยวก็ใส่สักแป๊บนึงครับหรือว่าใครจะใส่ก่อนก็ได้ครับแต่ผมว่าเดี๋ยวก็ใส่กัน แล้วแต่คนชอบครับ วันนั้นเสร็จก็ปิดว่าแป๊บนึงครับให้น้ำปรุงอย่าปิดสายนะแต่ว่าปิดสายไม่ได้ปิดกว้าครับปิดกว้า น้ำเริ่มปรุงแล้วครับ แป๊บครับ พอน้ำปรุงครับ เราก็ใส่ปลาป๋องเลยครับนี่ครับปลาป๋อง ปลาป๋องแล้วแต่พี่น้องเหี่ยวอะไรนะครับนะไอ้นี่ผมเอาปลาป๋องผมบอกเหี่ยวไม่ได้ ผมเอา มาใส่ชามก่อนครับแล้วก็เทใส่ในนี้เลยครับ ใส่ไปเลยครับโอ้ ระวังจูดนะครับจูด ภาษาใต้ก็เรียกจูดแต่ว่าภาษากลาง น้ำร้อนมันกระเซ็น หรือว่ากระเด็นครับมาทุกเนื้อต้องตัวเราเจ็บมันโป้ง นะครับ นี่ครับ นะครับนะ ซึ่งก็ปิดกว้างสักแป๊บครับ ปิดว่าแป๊บหนึ่งนะครับนะพี่น้อง พอปรุงเลยครับ เราก็ปรุงรสครับ ปรุงรสครับ ปรุงแป้งหวาน เห็นไหมครับพี่น้อง นะปรุงหลักๆเลย เกลือครับ เกลือใส่ไปเลยครับ ไก่ที่ชอบเค็มมาก็ใส่มาไก่ชอบเค็มน้อยก็ใส่น้อยนะครับนะแต่ผมรสชาติเป็นกลางนะครับนะรสชาติกลางๆ ใส่ปรุงรสเสร็จเรา ใส่ปลีเลยครับ อันนี้คือ ผมทำมันนี้ประจำนะครับนะนี่คือว่าสูตรของใครของมันนะครับนะแต่ความพึงพอใจของใครครับ มาใส่ ลูกเน่าครับน้ำลูกเน่าไก่ชอบเปรี้ยวมาก็ใส่มาไก่ชอบเปรี้ยวหน่อยก็ใส่หน่อยนะครับนะ1ช้อน2ช้อน3ช้อน ใส่มารับช้อนนะครับนะ4ช้อน กลองไม่ไก่ตรงนะพี่น้อง เราใส่เบกรูดครับ ให้มันหอมๆครับนะ แต่ลองชิมเล่นะครับนะพี่น้อง ไม่เห็นแล้วนะ นี่ครับ กินโลนช้อนกลาง เพื่อคนเราข้างและคนที่เรารักครับ โรยครับ ในนี้ออกกืน เปรี้ยวก็ได้ดี ดีพอแวะน้อยๆโรยครับ ได้โอ้ยพี่น้อง แหล่นาผมตะกี้หรือว่ามันโรยแบบเลยนะครับ นี่ครับ หล่นจังเลย กินโลนช้อนกลาง เพื่อความปลอดภัยคนเราข้างและคนที่เรารักครับ อร่อยจัด หรอย ได้แรงอกพี่น้องเออ ได้แรงอกครับ สุดยอด หรอยเกิน หรอยเกิน นะ เป็นการได้เวลาแล้วนะครับนะพี่น้อง มาเห็น นี่เลย นี่ครับ เห็นนะ ครับ ลองชิมแลนะครับ ลองชิมแลผมมา ว่าอะไรคนนั้นน้ำลายไหลแล้วนี่ผมมา นี่ครับ ดีปลี ดีปลีครับ ลองเลยครับนะ ว่าเป็นเลย ค่อยๆ บรรจงเข้าครับ ค่อยๆ บรรจงเข้าปาก ค่อยๆ เคี้ยว ได้แรงอก โต้ย แหมเอ้ย ได้แรงอก หรอย หรอย ว่าห้ามนี่ ทุกคนไปบ้านเราเป็นยาเบรกครับ อร่อยจัง ไม่ว่าทำสิ่งไหนนะครับนะ ไม่ว่าทำกับข้าว หรือว่าทำงาน ต้องทำด้วยใจครับ ด้วยใจ ต้องเอาใจใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่ว่าเราทำด้วยใจครับ มันจะมีความสุข มันจะมีความสุข และจะสนุกครับ นี่คือเมนูนี้ครับ เมนูเร่งรีบครับ เมนูที่ว่าไม่เกินร้อยครับ ครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นแรงใจ สิ่งบันดาลใจ เพื่อเป็นบันดาลใจที่ว่าให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ